สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนรายวิชาภาษาไทยค่ะ รหัสวิชาท12101 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องคำที่ใช้บันค่ะ ครูผู้สอนนางสุขุมาพรจันทร์คูเมือง โรงเรียนบ้านหนองระกำ สพประยองเขต1ค่ะ จงต่อเติมเสริมคำนะคะ จุดจุดจุดใด จุดจุดจุดเทิง จุดจุดจุดทึก จุดจุดจุดดาน จุดจุดจุดลือ เรื่องคำที่ใช้บันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกคำและความหมายของคำที่เขียนด้วยบันได้ 2. อ่านคำที่เขียนด้วยบันได้ถูกต้อง 3. เขียนคำที่เขียนด้วยบันได้ถูกต้อง 4. เห็นความสำคัญของการอ่านและเขียนคำให้ถูกต้องค่ะ บัน บอะนอบัน บทร้อยกรองคำที่ใช้บัน บันทึกระลึกไว้ บันดาลใจให้รื่นเริง สุขสันต์ร่วมบันเทิง บรรลือเรื่อง เรื่องมายา บันไดไต่ระวัง หากพลาดพลั้งอาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดา อีกบัญชาควรระวัง บทร้อยกรองคำที่ใช้บันเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ บันทึกระลึกไว้ บันดาลใจให้รื่นเริง สุขสันต์ร่วมบันเทิง บรรลือเรื่อง เรื่องมายา บันไดไต่ระวัง หากพลาดพลั้งอาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดา อีกบัญชาควรระวัง รู้คำรู้ความ บันทึก หมายถึง จดข้อความเพื่อช่วยความทรงจำหรือเพื่อเป็นหลักฐาน บันดาล หมายถึง ให้เกิดมีขึ้น เป็นขึ้นด้วยแรงอำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น บุญบันดาล บันดาลโทสะ บันเทิง 1. เบิกบาน รื่นเริง 2. ทำให้รู้สึกสนุก เช่น รายการบันเทิง บำเทิง หรือประเทิง ก็ว่า บรรลือ หมายถึง 1. เปล่งเสียงดังก้อง 2. โด่งดัง เลื่องลือ เช่น ข่าวบันลือโลก บันได บันได หมายถึง สิ่งที่ทำเป็นขั้นๆ สำหรับก้าวขึ้นลงกระไดก็ว่า บันดล หมายถึง ทำให้บังเกิดขึ้น บัญญะบัญญัง หมายถึง รู้จักความพอดี พอสมควร บันเทิงคดี หมายถึง เรื่องที่เขียนหรือแต่งขึ้นโดยมุ่งให้ความบันเทิงแก่ผู้อ่าน ให้นักเรียนนะคะ หยิบใบงานที่ 4 เขียนคำที่ใช้บันนะคะขึ้นมาค่ะ เฉลยกิจกรรมนะคะคำที่ใช้บัน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาทบทวน บทร้อยกองคำที่ใช้บันกันก่อนนะคะ คือ บันทึกระลึกไว้บันดาลใจให้รื่นเริง สุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่อง เรื่องมายา บันไดไต่ระวังหากพลาดพลั้งอาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดาอีกบัญชาควรระวัง คำว่าบันนะคะก็คือจะมีบันทึก บันดาลใจ บรรลือ แล้วก็บันไดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับคำที่ใช้บัน บันนะคะคือบอะนอบันนะคะคำว่าบันเขียนได้หลายแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในชั่วโมงต่อไปนะคะว่าบันอีกแบบหนึ่งเราจะเขียนยังไงนะคะ สำหรับวันนี้ครูแยมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ